ประชุมคณะกรรมการอ้อยเพื่อเสนอพิจารณาอนุมัติเงินช่วยเหลืออ้อยสดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ผลจะเป็นอย่างไรติดตามความหวังของพี่น้องชาวไร่อ้อย เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับ วันนี้มีข่าวสารจากทางสถาบันชาวไร่อ้อยแห่งทางภาคอีสานนะครับซึ่งจะมีการจัดประชุมคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้ซึ่งจะมีการจัดประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อเสนอพิจารณาอนุมัติวาระต่างๆนะครับซึ่งจะมีในเรื่องของวาระมาตรการเงินช่วยเหลืออ้อยสดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นี้นั่นเองครับ ซึ่งหากไม่มีวาระในเรื่องของมาตรการเงินช่วยเหลือนี้นะครับทางคณะอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับจะมีการเสนอพิจารณาในส่วนของวาระนี้นะครับเพื่อเข้าอนุมัติต่อไปนั่นเองครับซึ่งอยากให้ทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับคอยรับฟังข่าวสารนะครับและติดตามนะครับสถาบันชาวไร่อ้อยแห่งทางภาคอีสานนะครับและทั้งสี่องค์กรชาวไร่อ้อยนะครับเพื่อกำหนดแนวทางนะครับในส่วนของมาตรการนะครับในเรื่องของการทวงถามเงินช่วยเหลือนะครับเงินตัดอ้อยสดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจากทางรัฐบาลต่อไปนั่นเองครับ ซึ่งหลังจากมีการประชุมในครั้งนี้นะครับหากมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับทางเราจะติดตามข่าวสารให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบกันเช่นเดิมนะครับ ซึ่งในส่วนของนโยบายจากทางภาครัฐนี้นะครับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้นะครับจากทางรัฐบาลนะครับตั้งแต่ฤดูการหีบอ้อยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับซึ่งทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับที่ตัดอ้อยสดส่งโรงงานนะครับสนองในเรื่องของนโยบายของทางภาครัฐนะครับเพื่อลดฝุ่นปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ของทางรัฐบาลนั่นเองนะครับซึ่งการตัดอ้อยสดนั้นนะครับโดยไม่เผามีต้นทุนนะครับในเรื่องของด้านแรงงานสูงกว่าปกตินั่นเองครับ ซึ่งในฤดูการหีบอ้อยที่ผ่านมาสามปีนั้นนะครับรัฐบาลนะครับมีนโยบายนะครับช่วยเหลือในเรื่องของเงินตัดอ้อยสดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตันนะครับเพื่อจูงใจนะครับและมีเพิ่มเติมในส่วนของทุนให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อย ปรากฏว่านะครับรัฐบาลนะครับไม่ได้มีการจ่ายเงินช่วยเหลือนะครับให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับในการตัดอ้อยสดเหมือนปีที่ผ่านมานั่นเองครับซึ่งชาวไร่อ้อยนะครับได้ทวงถามไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับหลายครั้งแล้วนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับในฤดูกาลล่าสุดนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นะครับก็ยังไม่ได้รับนะครับเงินช่วยเหลือตรงนี้จากทางรัฐบาลเลยนะครับซึ่งคำตอบที่ได้ทุกครั้งนะครับก็จะได้คำตอบว่าจะช่วยเหลือชาวไร่อ้อยอย่างแน่นอนนะครับซึ่งจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ยังไม่ได้รับนะครับ ซึ่งทางด้านพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับต้องแบกรับภาระต้นทุนนะครับค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงขึ้นนะครับจนทำให้เกิดสภาวะขาดทุนนะครับและปัจจุบันนะครับรัฐบาลนะครับก็ยังมิได้มีนโยบายที่ชัดเจนนะครับช่วยเหลือในเรื่องของการตัดอ้อยสดให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านอย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเราและพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าวขอบคุณครับ